เขายังไม่เปิดบิลเลย หน้าบูดหน้างอ ใครนะไม่ให้โทรศัพท์น้องมาเล่นเกม แม่เหรอ ทำไมแม่เป็นคนอย่างเงี้ย ทำไมไม่ขอแม่ดีๆอ่ะ หึ หึ ทำไมน้องไม่ขอแม่ดีๆให้น้องยืมเล่นโทรศัพท์หน่อยแป๊บเดียว
ก็แม่ไม่ให้
ไม่ให้เลย จะทำยังไงดีอ่ะ หึ
ไงก็โหลดให้มันเล่นตาม
โทรศัพท์ยายก็ไม่มีเกมอ่ะ
อ้าว
มันโหลดไม่ได้ความจำมันนิดเดียวเอง
ถ้าเพิ่นคุยกับบ่ได้สู
มันเครียดให้แม่ แม่บ่ให้เล่นเกมเด้
อ้าอีเนี่ยก็ปั่นสล็อตเบิดมือ
บ่มีเน็ตอีก
น้องไปไหน น้องไปเที่ยวไหน
มันบอกมันคืนบ่ได้บอกว่า
วันหยุดอ่ะ หึ
ทอนเจก็เติมสองโหล
ป้า คุมสติแน่เล่น จักทอนแหละ นะ จริงๆ
คุมสติ
เอาอีสังมา
เขาบ่เสียได้เฮ้ย
เออโบเสียเขาหูเวลาถอนเติมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาบนใส่หูกูอีกละ
คนซื้อนะ เห็นเหล็กเป็นมือเป็นเวนเนาะ
ทำไมน้อง สอนอะไร
มาคนนี้
ลมลม
อย่าท้าย
เอาออก
เริ่มอย่าทาย ถึงไปเอาในเอียเลย โทรหามัน
สิไปหาอีสาง
เอาอีหยังมา
กับเข่าว
เขามา
มันสิเหลือส่ำบ่ซะแอนมื้อนี้ฝนตกค่ะ
บอหมายถึงเขาจะไปเอากุญแจห้องน้ำมัน แต่อีทีมันถามว่าข่อยเอาหยังมาให้เขาบอกว่ากับข่าวบักเก่ามา
อ๋อ
ไปก่อน
อืม น่าเศร้าเลยเนาะ แล้วโทรศัพท์ยายล่ะ หืม
พี่สี ไม่ชาร์จตรงนั้นดีกว่าสายชาร์จงอ
โทรศัพท์ยายอยู่ไหน
เออ
หัวมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันงอเลย
ตรงไหน ของของใคร
เพราะว่าหัวมันใหญ่หรือเปล่า
ของใคร
ของหนูของสอน
ทำไมอ่ะ
มันงอพอนี่